เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับผมที่ทางไซโก้ได้ต้อนรับเขาผมเข้าสู่ครอบครัวไซโก้ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากครับจะทำให้ดีที่สุดครับผม
ค่ะ
อืมทำไมเขาถึงเลือกเรามาเป็นคะสำหรับความรู้สึกของ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องถามครับ
ไม่ไม่ไม่พี่คิดว่า
อะไรนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
เออ
present เก่ง
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกผมมา
เพราะพี่ชอบเที่ยวหรือเปล่า
กี่โมงแล้วฮะ
นั่นน่ะ
5 โมงกว่าแล้วครับผม
เป็นเพราะว่าพี่ชอบเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจเขาอาจจะเป็นแบบว่าวิถีเขาเรียกว่าอะไรวิถีการใช้ชีวิตหรือวิธีคิดของเราในการที่แบบ สู้กับปัญหามั้งครับ
อืมอย่างครั้ง
น่าเป็นอย่างนั้น
ที่แล้วเป็นพี่อนันดาเพราะว่าไลฟ์สไตล์เราคล้ายๆกันความหล่อเอ้ยอะไรเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ไม่นะครับผม
หน้าได้หน้าได้หน้ามาทางเดียวกัน
ไม่นะอาดาแก่มากแล้ว ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่นไม่อย่างไม่แก่
เออ
เออ
ครับผม
เมื่อกี้เดินโชว์รู้สึกเหมือนมีอาการแบบเขินๆหน่อยไหมคะ
<laughs> เขินครับผมเวลาต้องมาเดินแบบเดินอะไรจะเขินครับไม่รู้ทำตัวไงครับ
เออ แล้วรุ่นพี่ซันนี่ยังไม่น่าเขิน
เออทำไมอ่ะพี่เออใช่
ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเฮ้ยทำตัวไม่ถูกครับ
เออ
นั่นแหละครับ
ไม่มีใครขัดให้ด้วย
เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์หรือเปล่าเลยเขินแบบเจอคนอะไรอย่างงี้
ใช่เล่นเองไปเลย จริงๆจริงๆไม่ได้ค่อยเป็นปีแล้วนะไม่ได้ออกอีเวนต์น่ะใช่ไหมฮะ
อ๋อ ก็เลยเขินคนใช่ไหมพี่
ไม่ผมเขินอยู่แล้วเวลาเจอแบบคนเยอะๆไม่เกี่ยวว่าออกบ่อยหรือไม่ออกบ่อยอะไรเงี้ย
อืม
ทุกครั้งอย่างเงี้ยเหรอคะทุกครั้งที่จะต้องเดินคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เออ
กี่โมงแล้วกันนะ
อะอยากรู้ความรู้สึกเมื่อกี้ที่มายืนโพสแล้วแบบว่าออกอาการเขินยังเห็นได้ชัด
อุ๊ย
คือเราไม่ใช่เขาไม่เราไม่ใช่แบบคน
มันเป็นยังไงพี่
performer ครับแบบเราไม่ใช่น
เออั
กร้องหรือว่าคนเดินแบบอะไรเงี้ยเราก็จะเขินๆหน่อยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรครับ
เออ อย่างนี้งานที่เขาแบบว่าดิวมาให้แบบว่าใส่ชุดเดินบงเดินแบบอะไรเงี้ยไม่เอาเลย
ทำไม่เป็นครับผม
บอกปัดเลยเหรอ
ใช่ครับทำไม่เป็นจริงๆครับผม
อืม
ไม่รู้ต้องเดินแขนกับขาไปพร้อมกันหรือเปล่า
อ่า
คิดไม่ออกหรือว่าอย่างนี้แล้วเดินไปเลย
อ่ะกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนะคะพี่
เออ
กี่โมงแล้วเหรอฮะเมื่อกี้ถามกี่โมงใช่ไหม
อ่า ลูกค้ารักลูกค้ารักแหละเอาจริง
5 โมงจะ
เออ
ตอนนี้กี่โมงไม่รู้แต่อีก15 นาทีจะ6 โมง
ๆเออ
แต่
ไง
แสดงว่าที่ผ่านมาเราปฏิเสธเหมือนกันเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเรามันมาถ่ายแบบนายแบบอะไรเงี้ยมันต้องมีติดต่อมา
พูดเป็นเล่นไปนี่ที่กำลังชมผมอยู่เหรอฮะ
กำลังแอลอยู่
อ๋อเหรอครับ
อ่ะปฏิเสธไปเยอะไหมพี่
ทำไม่ถนัดเราถนัดเป็นนักแสดงครับผมสิ่งที่เราถนัดเราทำบ่อยที่สุด
อืม
แบบนั้นมากกว่า
อืม
ครับผม
อืมต่อไปนี้ก็คือจะไม่ได้เห็นเนาะพี่ซันนี่แบบว่าไม่เคยเห็นอยู่แล้วก็
อ่ะโอเค
มีบ้างเวลามีออกอีเวนต์แต่ว่าถ้าสมมติเชิญไปร้องเพลงหรือว่าเชิญไปเดินแบบเลยเนี่ยคงทำไม่เป็นอะไรเงี้ย
จะไม่ได้เห็นต่อไป
แสดงว่า
ให้คนอื่นที่เขาทำได้ทำดีกว่า
ไม่คิดจะใจอ่อนบ้างเลยเหรอพี่แบบบางที
ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวไปเขาก็ด่าสิบอกไอ้นี่พาไอ้นี่มาทำไมเนี่ย เข้าใจใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
อ่าอ่าโอเค
คุณไม่เอาคนคนนี้มาได้ยังไงเขาเดินดูมันเดินสิอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ไม่ดีฮะ
แต่เราเพิ่งเห็นพี่ซันนี่ลงคลิปร้องเพลงในไอจี
อันนั้นมันอยู่ในรายการอย่างนี้นี่กำลังหักหน้าผมอยู่แล้วฮะ
ไม่พี่ก็ร้องเพลงด้วยเพลงประกอบ
เออเมื่อกี้ก็
อ๋อนั้นมัน
ละคร
ใน
นานแล้ว
อะไรอย่าง
ไอจี
มันไม่มีอะไรลงก็เลยลงแค่นั้นเอง
เออเป็นการบอกในๆว่าเอ้ยฉันร้องได้แล้วนะอะไรอย่างงี้
อืม
มาไม่ได้บอกในอะไรเลย
ไม่มีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยไง
เออเอาอีกแล้ว
ไม่ดูเฉยๆอันนี้ดูเฉยๆ
เอาอีกเนาะอ่า
ครับ
อ่าเอาฝากหน่อยละกันค่ะสำหรับนาฬิการุ่น
เออเออ เพิ่งฝาก
ครับผม
นี้
ว่ะ
ใช่ฮะ
อืม
ฝากกล้องไหนฮะ กล้องไหน
ฝากได้ทุกกล้องพี่อยากฝากกล้องไหนฝากได้เลย
ทุกกล้องเลยพี่มองสามกล้องเลยพี่
กล้องไหนฮะอันนี้ป่ะฮะ
โอ๊ย
อันไหนฮะ
พี่ซันกลับมาก่อน
เขาให้ฝากใกล้ๆฝากไหมเมื่อกี้
ฝากไงเผื่อคนสนใจล่าสุดไปเที่ยว
ไม่นี่ฮะ
ไม่ชอบเที่ยวด้วย
ใช่
ไม่ใส่นาฬิกาอันนี้เราต้องเที่ยวพี่
พี่จีอ่ะพี่จี
อ๋อได้ครับผม
เออ
จริงเหรอใส่นาฬิกาต้องเที่ยวเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะเห็นแบบอันนั้นไปทำ
จริงป่ะฮะ พี่ไปเที่ยวไหมพี่ใส่นาฬิกาอยู่ เอาไปเที่ยวกัน
โอ๊ย
ใส่นาฬิกาปะไม่ชอบเที่ยว
เนี่ยซอยอันไหนออกอากาศดีอะเนี่ยไม่ได้
ครับ
อ่ะไม่เห็นไปลงรูปมาไปแบบว่าชอบอุ้มแมวไปลงธรรมชาติ
ไม่ไปทำงานเราไปทำงาน แมวอยู่ที่นู่นอยู่แล้วเป็นแมวที่นู่นเป็นแมวกระบี่ฮะ
อ๋อเหรอคะไปจับเขามา
แมวกระบี่เลยไปหน่อยแมวกระบอง ได้ไหมนี่เอาไหม
ปกติไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวคนเดียวป่ะพี่หรือว่ามีแก๊งไปเที่ยว
เอาเหรอ ผมบอกผมไปทำงานอยู่นี่ไงเรา
อ๋อ
ก็เที่ยวได้ไงทำงานด้วยเที่ยวด้วย
ครับผม เที่ยวเที่ยวแล้วแต่ครับแล้วแต่ไปกับเพื่อนบ้าง
โอ๊ยเหนื่อย
หรือว่าไปคนเดียวบ้างแล้วแต่
อืมอืม
เออเออ
แค่นั้นเองแต่ไปได้ทุกที่
อย่างทริปนี้คือไปทำงาน
เออ
ใช่ครับไปกระบี่แล้วไปกระบองต่อไง อันเดิมก็ชอบอันเดิม
อ่าเผื่ออันนี้เผื่อตัดไอ้นี่ไม่ได้เนาะ
ครับ ได้สิทำไมแต่นี่ต้องตัดด้วยเหรอมันมีมุมกล้องเดียวเราจะตัดยังไงจ้ำมาเหรอ
ตอนนั้นไลฟ์สด
ป๊อปป๊อปป๊อป
ไลฟ์อยู่คนดูงงแล้วตอนนี้เออเอออ่ะมีแบบว่ามี
ครับ
plan ไปไหนไหมคะมันใกล้จะแบบว่า
วันนี้เหรอฮะ
ไม่ใกล้แบบ
ใกล้ปีใหม่
อ๋อ
ใกล้จะปีใหม่แล้ว
แล้วใกล้ปีใหม่อะไรอย่างนี้
ยังไม่ทราบเลยครับผมต้องรอดูฮะว่าเราจะไป
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไปเจอคนที่เรารู้สึกไงห่วงใยและรักก่อนดีกว่าอันนี้ผมไม่ได้เจอแฟนคลับที่เขามารอประมาณ15 ปีแล้วมั้งฮะ
โอ้
คือไม่เจอกันเลย
เรียกว่าประหนึ่งเด็คเคด นั่นแหละไม่เจอกันนานเงี้ยก็เดี๋ยวก็เจอแฟนคลับแล้วถ่ายรูปครับผม
เออเออ ทำไมถึงไม่เจอกันเลยอ่ะพี่
ก็ดี มันไม่ได้ออกอีเวนต์ไปไหนไงมีช่วงที่ติดไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนั้นใช่ครับผม
อ่าติดโควิด อ่า อ่ามีโปรเจกต์แบบว่าส่งท้ายปีกับแฟนๆเลยไหมคะโทษฐานที่ไม่เจอกันบ่อย
เช่นอะไรบ้างครับ
แฟน meeting เออมี
meeting
โอ้
ไหมมีไหม
เออ
fan meeting ผมบอกไว้แล้วจะจัด4 ปีครั้งฮะเหมือนแบบฟุตบอลโลกแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ครบกี่ปีแล้วผมก็ไม่ได้
อืม
เออผ่านไปกี่ปีแล้วอ่ะพี่
นับ นั่นสิครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครั้งล่าสุดปีไหนก่อน
เพิ่งบอกก็จำไม่ได้อยู่นี่ไง ไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่ <laughs> ลาฮากันเลย นั่นแหละครับผม
เออเออเออ
นั่นเร็วๆนี้แหละครับเพราะมันหลายปีแล้วใช่ครับ
อืม
เออ
ฟุตบอลโลกก็ผ่านมาแล้วหลายครั้งครับ
อืม
เออ
น่าจะจัดเร็วๆนี้
เออ
อ่ะไงต่อ
ใช่ครับ
สรุปว่าปีใหม่ก็ยังไม่ได้คิดเนาะว่าจะไปไหน
ปีใหม่อีกกี่วันกันนะเนี่ย เฮ้ยเป็นเดือนเลยใช่ไหมฮะ
เอามันออกอยู่เนาะออกอยู่เนาะแต่ไม่ได้รับงานใช่ไหมคะหลายๆคนเขาจะแบบว่า
ตอนนี้มัน
ศิลปินเขาจะช่วงกอบโกยปีใหม่อะไรเงี้ยพี่
จริงเหรอฮะแล้วเป็นนักร้องหรือเปล่าต้องเล่นตามงานเทศกาลสิ้นปี
อืม เอ้า ดาราก็มีโชว์ตัวไงแบบว่าเขาดาวยิงพลุ
ไอโชว์ตัวอะไรอย่าง
ไม่
ป้องปังอะไร
งี้
ส่วนมากจะออกเฉพาะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับผมส่วนงานแสดงตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ครับผมเพราะว่าต้องไปถ่ายในต่างประเทศ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ กระซิบอะไรครับ
เขาบอกว่าให้เร่งแต่ว่า
งานหนังใช่ไหมพี่
ไปพูดเร็วๆขึ้นอย่างเงี้ยเหรอฮะ ครับก็แบบนี้จริงๆมันถ่ายไม่ได้จริงๆมันต้องถ่ายแล้วแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายได้เมื่อไหร่ครับ
เมื่อกี้
อันนี้คือจะไปแล้วเหรอ
เขาเร่งมา
อืมอืมอืมอ่ะถามเห็นรูปล่าสุดที่เราลงเหมือนมัน
อันนี้
รูปไหนรูปไหน
เป็นภาพ รูปที่ไปเที่ยวนั่นแหละที่เราไปทำงานแล้วเราก็ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีการคาบเกี่ยวกับว่าซีรีส์ของน้อง
ครับ อ๋อใช่ครับผม
บิวกินใช่ไหม เออเราเป็นสายวายเหรอคะหรือยังไงอืม
สายวายหมายถึงยังไงครับสายวาย
เออ เราก็เป็นคนเสพซีรีส์วายเหมือนกันอะไรอย่างงี้
สายวายโอ๊ยไม่ได้
เออ
เสพซีรีส์
ทำไมอะยังไง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
วาย
ยังไงอะ
ไม่ผมเห็นคือมันคิดแคปชั่นไม่ออกก็เลยเอาแปลรักฉันด้วยใจเธอแค่นั้นเองเพราะว่าตอนแปลรักฉันด้วยใจเธอกำลังดังอยู่อะไรเงี้ยครับผม
ช่วยน้องโปรโมท
ช่วยช่วยช่วยกัน
รู้สึกไม่ได้ช่วยอะไรเขาเท่าไหร่นะเขาก็ดีของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ดูไหมพี่ซันนี่ดูไหมช่วงนี้วายมันแบบมาแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืมจะ
เราเสพไหม
เรื่องนี้เดี๋ยวรอให้ครบก่อนผมจะดูเหมือนดู Netflix ไง ครบทุกตอน
อ๋อ
เอาขอดูทีเดียว
ก่อนแล้วค่อยดูทีเดียวมันจะได้ต่อเนื่องเฮ้ยงั้นมันนั่งรออย่างนี้ไม่ได้
เออเออเออ
กลัวแบบลงแดงใช่ไหมเพราะว่าแฟนๆเขาบอกหูแบบว่าตามติดชีวิตนี่กันเลย
ใช่ ใช่ ไหนจะภาคสองแปลบอนไซโดนหน้าเธออีก
เออมีคนอยากกำกับด้วยมีคนอยากกำกับหลายคนอยู่อ่ะไม่จะถามว่าช่วงนี้แบบเหมือนซีรีส์วายมันกำลังมาเราแบบว่าคิดอยากจะแบบว่ามีคู่จ้องคู่จิ้นอะไรกับเขาบ้างไหมพี่เต๋อเขามีแล้วนะเออ
ใช่ครับ ตำ ครับ ผมเหรอฮะ ผมเป็นคู่จิ้นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
พี่เต๋อเขาไปจิ้นกับพี่โป๊ปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยผมแก่แล้วอะเออปีหน้าผม55แล้วนะฮะ
จริงเหรอ
เออไปจิ้นกับใครอย่าเลย
ไม่ใช่ เออเออ
หลานเหลินอะไรก็ไม่มีครับ
ไม่มาทางนั้นเหรอพี่ไม่สนใจจะมีคู่จิ้นกับเขาสักคน
ไม่ไม่ไม่ ชอบอยู่คนเดียวครับผม นำทีมเดี่ยวฮะเหมือนเทนนิสชายเดี่ยวอะเราตีเดี่ยว
เออ เออ เออ
ใช่ครับ
ปกติเราจะต้องอยู่กับพี่เต๋อตอนนี้พี่เต๋อเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะพี่
ปกติไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนะครับผม
ไปแล้วตอนนี้
ไม่เห็นซันนี่
เออ
พี่เต๋อตอนนี้พี่เต๋อเขามีแฟน
ก็เห็นเต๋ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้เห
แล้วแล้ว
เออ
รอครับ
พี่ซันน่ะ
ผมแก่แล้วไงปีหน้า56แล้วเนี่ยเพิ่มมาอีกปีแล้วเห็นไหม
เออเมื่อกี้ยัง 55
ช้าไปหน่อยเอ้ามาไปไหนมาครับ
ไปซื้อของหนังสือให้นิทานให้ลูก
อ๋อ จริงไหมฮะเป็นอะไรฮะ
นิทาน
โอ้ย
เฮ้ยอยากซื้อนาฬิกาด้วยเหรอหรือของแจก
ไม่ใช่ทำงาน
อ๋อ
อ่ะแม่เพิ่งมาเอาเลย
เอาแม่เอา
อ้าวเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งสิ
ได้10 กว่าวิผมว่าไม่ต้องก็ได้มั้ง
ใจร้ายอ่ะ
<laughs> เขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ยพี่ตากล้องบอก
อ่ะมีใครเอาเลยไหม
ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
อืม ครับถึงไหนนะ
พอแล้วนะเนี่ยหนูจะพอแล้วหนู
อ้าว
พอแล้วครับผมปีหน้าผมอายุ 59แล้วฮะ
ครบแล้ว พอนะ แล้วยังไงต่อ
ไม่มีก็แค่นั้นบอกเฉยๆ
โอเคขอบคุณค่ะ